วันนี้เรามาตัดผมเองกันนะครับ โดยมีผู้ช่วยเป็นแฟนของผมเองนะครับ จะเป็นคนตัดให้ ส่วนผมจะเป็นผู้กำกับ โดยวันนี้เราจะมาตัดทรงรองทรงสูง โดยผมจะให้แฟนขึ้นด้วยเบอร์สองกันก่อนนะครับ เพื่อสร้างทรง ต่อจากนั้น ก็มาไล่เบอร์หนึ่ง โดยการไล่แต่ละเบอร์ เราต้องตัดให้วนรอบหัวก่อนนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นเบอร์อื่นโดยอีกเทคนิคที่ใช้คือการใช้หวีทาบ เพื่อให้ระดับความสูงของเส้นผมใกล้เคียงกัน และเป็นการป้องกันไม่ให้ผมเบี้ยว เมื่อขึ้นทรงเสร็จแล้ว เรามาเช็ครอบหัวกัน ดูตรงจุดไหนที่เส้นผมยังไม่เท่ากัน เราได้เก็บงานเป็นลำดับต่อไปหลังจากดูรอบหัวแล้ว เราก็มาไล่กันอีกครั้ง ให้เส้นผมขาวนวลกลมกลืนให้ได้มากที่สุด ไม่ต้องคิดมากนะครับ ตัดเอง อาจจะมีแหว่งบ้างเบี้ยวบ้างนะครับ ต้องยอมรับมันได้นะครับ แต่มันก็เป็นการดีนะครับ ที่เราได้ฝึกประสบการณ์ ทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะนะครับ แล้วก็สามารถเป็นวิชาชีพของเราได้ด้วยนะครับหลังจากนี้ผมก็ให้แฟนเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ ดูกันต่อไปนะครับ ว่าเสร็จแล้วผลจะออกมาอย่างไร ขั้นตอนก่อนสุดท้ายนะครับ คือการกันขอบ ผมแนะนำว่าเราควรมีแบตเตอรี่ทั้งหมดสองอัน อีกอันใช้ตัด อีกอันใช้กันขอบ ส่วนอันที่ใช้กันขอบนะครับ ควรมีความคมนะครับ การมีแบตเตอรี่ที่คมนั้น จะทำให้เรากันขอบได้ง่าย และการจิกแบตเตอรี่แต่ละครั้งจะสวยงาม ขั้นตอนสุดท้ายสำหรับของผมนะครับ คือการใช้กรรไกรนะครับ เก็บปลายปลายผม เริ่มจากกรรไกรตัดก่อนนะครับ แล้วต่อด้วยกรรไกรซอย เพื่อให้ผมไล่ระดับใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ ส่วนคนอื่นที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแนะนำผมมาได้นะครับ